แต่ทีนี้มานี่ สวัสดีครับเอาแมสออกก่อนตอนนี้นะครับทุกคนก็อาจจะเห็นสภาพติ๊กในอีกแบบหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นสภาพของการทำงานในสไตล์วิชาชีพช่างนะครับเล่าห้องนี้ก่อน คือห้องนี้เดิมทีเดียวเนี่ยครับมันเป็นห้องแบบโล่งๆว่างเปล่าเลยแล้วก็คิดว่ากำลังจะทำเป็นห้องซ้อมร้องเพลงให้กับน้องๆที่เราสร้าง unit ใหม่ขึ้นมาชื่อ Proxy Proxy ต้องมาแล้ว
요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너 네 거인 듯 네 거 아닌 네 거 같은 나 이게 무슨 사이인 건지 사실 헷갈려. 무뚝뚝하게 굴지 마.
โอเคกลับมาก่อนนะครับแล้วพอดีห้องนี้เนี่ยเสียงมันก้องกังวานก็เลยจะต้องติดวัสดุซึ่งซับเสียงและทำให้เสียงไม่ก้องวัสดุชิ้นนี้ก็คือแทน มันคือ acoustic board acoustic board มันค่อนข้างที่จะเปราะบางนิดนึงพอมันไปกระแทกหรือว่าไปอะไรนิดนึงมันจะยุ่ยแล้วจริงๆแล้วก็ คือมันก็ราคาไม่สูงนะ <laughs> ก็เลยเอาแนวนี้ดีกว่าเนี่ยนี่คือผลงานนะครับก็คือ1แผงคือไม่ได้เอาสวยงามอะไรนะเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเราคือทำชั่วคราวแต่ใช้ชั่วโคตร
นี่ติดเองคนเดียวหมดเลยเหรอคะ
มีผู้ช่วยนิดนึงนะครับบางทีต้องช่วยยกไม้แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะทำเองเพียงลำพังก็แบบเงาๆนะฟังเพลงสบายๆ
นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริง ที่ได้เจอ
นี่ครับอันนี้คือตัวอย่างที่เราจะทำต่อก็คือว่าเรา สั่งโครงไม้ซึ่งเป็นโครงไม้สน รู้จักต้นสนไหมครับ
ทำไมคะ
ถ้าต้นไม่สนติ๊กสน แต่ย้อนกลับไปครับก่อนที่จะเป็น acoustic board เนี่ยอันนี้ก็คือผลงานอีกชิ้นหนึ่งของติ๊กนะครับนี่
มันคืออะไรคือทำหน้าต่างทำกระจกอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ ที่เห็นเป็นกระจกขุ่นๆอย่างเงี้ยเดิมทีเดียวมันเป็นกระจกใสแล้วก็ติ๊กก็มาเอาแผ่นสุญญากาศที่เป็นแผ่นสุญญากาศแบบฝ้าลอกแล้วก็แปะเข้าไปแล้วก็ต้องใช้น้ำแล้วก็รีดให้มันเรียบทำเสร็จไป 2-3 อันละเนี่ยถ้าเกิดว่าติ๊กคิดว่าถ้าทำปะผนังอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะไปทำห้องนู้นต่อโดยจะมีผู้ช่วยก็คือ ไปดูกันแต่ตอนนี้มาดูติ๊กก่อน
มันทำมาจากอะไรอะคะ
อย่าทำให้มันลึกเกินไปครับ
อ๋อทำลึกไป
บางอย่างก็ไม่รู้ นี่อันนี้เนี่ยเป็น stand สำหรับวางเขาอ่านโน้ตอ่านอะไรเงี้ยแต่ติ๊กก็เอามาประยุกต์ได้ เป็นที่วางกาแฟ
อ่า
วางตลับเมตรสว่าง อะไรอย่างงี้
อืม
พอละเดี๋ยวมันจะล่วง มีครบหมดทุกอย่างยกเว้นสิ่งที่จะต้องใช้ลูกบิดสำหรับบานมุ้งลวดยังมีเลยฮะ
เราจะติดบานมุ้งลวดได้เหรอคะ
เราไม่มีค่ะแต่ติ๊กมีค่ะ
อ๋อ
แค่จะคุยว่ามี ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ติ๊กจะยึด acoustic board เนี่ยเนื่องจากว่า เนื้อเนี่ยมันข้างในมันค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อเบาๆแล้วก็ถ้าเรายิงด้วยสกรูตัวเล็กๆเนี่ยอาจจะเอาไม่อยู่ต้องเป็นตัวอ้วนๆหน่อยนะฮะมันก็จะไปบังคับแผ่นเพื่อไม่ให้แผ่นมันขยื่นหรือหลุดออกอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อไปก็คือการ ยึดหัวใจทุกคนเอาไว้ พอดีเมื่อคืนนอนเร็วอะนะเนี่ยเห็นไหมมาดูว่าติ๊กขีดเอาไว้คือจะบอกว่าจริงๆแล้วแผ่นแรกเนี่ยสำคัญสุดเพราะว่าแผ่นแรกเนี่ยต้องให้มันได้ระดับน้ำทั้งแนวราบและแนวตั้งก็คือต้องให้มันฉากถ้าเกิดว่าแผ่นแรกมันได้ปุ๊บเนี่ยแผ่นต่อๆไปก็ไม่มีปัญหาละเหมือนกับที่เขาบอกว่าถ้าเราจะทำอะไรให้มันแบบถูกทุกขั้นตอนเนี่ยกระดุมเม็ดแรกสำคัญสุด
อืม
ถ้าเกิดมันถูกมันก็ถูกหมดเนี่ยการทำงานคนเดียวมันจะเป็นอย่างนี้ฮะไม่มีคนช่วยจับ
ไม่ต้องการใช่ไหมคะ
ต้องการฮะ
อ๋อต้องการ
แต่ว่าด้วยทางภาพเราอยากเก่งไง
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมพอเวลาแค่ติดไปแค่แผงเดียวนะนั่นนะฮะมันก็ช่วยซับเสียงไว้ได้เยอะนะอย่างตอนนี้ที่พูดเนี่ยเสียงมันก็ก้องน้อยลงเยอะเลย
แล้วห้องนู้นเราต้องติดไหมคะ
ห้องนู้นก็เดี๋ยว <laughs> ดูก่อนฮะเอาห้องนี้ให้รอดก่อนได้ไหม
เอาได้ค่ะ
ห้องนู้นมันเป็นห้องเต้นนะเกิดพอเต้นๆอยู่แล้วไปปากเข้าไป
อื
หักพังอีก
ม
เสร็จไปอีกหนึ่ง
แสดง
เจาะครับเจาะ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวติ๊กจะไปห้องนู้นต่อโดยมีผู้ช่วยโหอันนี้แบบผู้ช่วยนี่ คิ้วมากคิ้วบอย
บอยขนาดไหนคะ
บอยแบบบอยมากอะเดี๋ยวเจอกันใหม่ พ่อดึงลอกออกมาแล้วเดี๋ยวตินเป็นคนลอกทั้งผืนเลยนะ
ต้องคือไหน
เดี๋ยวพ่อลอกอันนี้ก่อนพ่อกระตาก็มองไม่ค่อยจะเห็นมันมองใกล้เลย ตินดึงให้พ่อ ดึงให้หมดเลยนะ
นี่ทำเอง
ดึงให้หมดเลย อันนี้ให้พ่ออันนี้ทิ้ง
นี่
เดี๋ยวพ่อไปวางก่อนแล้วเดี๋ยวคุณฉีดน้ำให้พ่อโอเคไหม
พ่อ
ครับ
ไม่คิดเลย
พ่อวางแป๊บนึง
พ่อ ดีกว่าพ่อ
ครับลูก
ดีกว่า
โอเคไม่กล้าอ่ะลูด ไปหยิบกระบอกน้ำมา
อะไรเหรอ
ใช่อันนั้นเลย
นี่เหรอ
มาอันนี้
กวาดเอง
เดี๋ยวพ่อให้กินก่อนพ่อติดมันก่อน
กวาดเองพ่อไม่กวาดข้างนอกกวาดข้างใน
โอเค
ไม่อยากกวาดข้างใน
ถ้างั้นตินกวาดข้างล่างมาเดี๋ยวพ่อขึ้นไปกวาดข้างบน โอเคไหมคนละอันตินอยู่ตรงนี้ลุกขึ้นมา
อยากกวาดข้างใน จะกวาดข้างใน แล้วก็ข้างในนี้อ่ะ
นี่ไง เรากวาดน้ำออกมา เห็นไหมโอเค ทีนี้เดี๋ยวพ่อตัดก่อนพ่อตัดก่อน
เอายืนดูหน่อยพ่อ
เดี๋ยวพ่อตัดก่อนตินอยู่ตรงข้างล่างก่อน พ่ออุ้มตินแล้วพ่อตัดยังไงอ่ะ
พ่อสวัสดี
พ่อกวาดเสร็จแล้ว
พ่อที่คืออะไร
ครับ
ที่คืออะไร ต้องเป็น
พ่อดึงมันก่อน
เสร็จยัง ยังไม่เสร็จ
คัตเตอร์ไม่ค่อยคมแล้วเดี๋ยวหักก่อน โอ้ดังมากเลยระวังนะไอ้มันแหลมนะ มันแหลมมันแหลม
เอาออกไปได้เอาออกเป็นไหมเนี่ยอันเนี้ย
เดี๋ยวเริ่มให้ก่อน
เริ่ม
ใช่
ไม่เป็นหรอก
นี่ไง
เริ่ม
นี่ไงนี่อ่ะ
ที่ทำเอง
ตินทำเองอ่ะแล้วให้หมดนะให้หมด
อ่า
ใช้อันไหนครับใช้อันไหนอันไหนทิ้งอันไหนใช้
อันนี้ทิ้งอันนี้ใช้
อ่า
ช่างคนนี้จ้างแพงไหมคะ
ยังไม่ได้ค่าจ้างเลยครับยังไม่ได้ค่าจ้างเลยอันนี้สร้างแคมป์ใหม่นะครับแคมป์ของ The Brothers ฮะ โอเคเดี๋ยวพ่อตัดอันนี้นิดนึงลูกเดี๋ยวพ่อไปฝั่งนู้นช่วยติน
ติดเพื่อน
รอพ่อแป๊บหนึ่ง ไปฉี่ก่อนเหรอ ขอฉี่ สีฟ้าฟ้าตินเอาให้พ่อหน่อย เดี๋ยวก่อนเกี่ยวหมดแล้ว โอ้
ก็เสร็จนี่
โอเค เดี๋ยวพ่อให้ตินมาไอ้นี่ ผลงานดีดนตรีเพราะ ไม่เกี่ยว กิมมิกเล็กน้อยก็คือก็จะให้อารมณ์แบบว่าเรามาซาวน่า <laughs> เกิดมาโพสท่าถ่าย โอ้เดี๋ยวโอ้ระวังครับมันเปราะบางอันนี้แข็งแรงแต่ว่าอันนี้เปราะบางค่ะห้ามยืนพิงเพราะว่ามันค่อนข้างเปราะบางเหมือนชีวิตของติ๊ก เห็นไหมไม่มีเสียงเลย
โอ้ยสุดยอด
แล้วก็ขอบคุณนะครับแขกรับเชิญในวันนี้มากๆนะครับตินติน เย้ ครับเจ้าป่าเข้าเมือง แผ่นฟ้าเบื้องบน กว้างไกลสุดสายตา
แผ่นฟ้าเบื้องบน กว้างไกลสุดสายตา
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย